ต้นนี้เป็นทุเรียนที่อายุประมาณ3ปีนะครับ ออกผลผลิต มันก็เลยทำให้ต้นมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ส่งผลมาที่ต้นเขานะครับ ว่าเราเอาผลผลิตของเขาแล้วเราให้อาหารเขาไม่เพียงพอเราฉีดยาเราบำรุงเขาไม่ดีพอนะครับอาการโรคต่างๆนะครับเป็นเชื้อรามีมอดเจาะนะครับ ทำให้ต้นเขาโตไม่ทันเพื่อนเนื่องจากเขาเป็นลูกหลายรอบนะครับ
พี่นัทคะถ้าเกิดว่าเราเก็บผลผลิตแล้วต้นเขามีโอกาสที่จะตายไหมคะพี่นัท
ถ้าขนาดนี้ไม่ตายครับ ถ้าเกิดว่าโทรมกว่านี้มีโอกาสตายได้แต่ถ้าระดับประมาณนี้ครับไม่ตายเพราะว่าหนึ่งใบเขายังเยอะอยู่ครับ แล้วก็ต้นเขาก็ยังสาวแล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นปัญหาอะไรเราก็ ปรับปรุงแก้ไขนะครับเดี๋ยวรอลูกเขาโตกว่านี้อีกหน่อยนึงครับเราก็จะทำการ ใช้ ฮิวมิกนะครับ มาหว่านนะครับให้ลูกเขาพ้นระยะอันตรายก่อนนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเย็นๆนะครับ จะ6 โมงแล้วนะครับแต่ดูนะครับอากาศวันนี้41เกือบ42องศา ร้อนมากครับ วันนี้จะพามาพูดเรื่องโรคของทุเรียนนะครับเป็นได้ทุกระยะนะครับ หรือว่าอาการที่เป็นแต่ละช่วงแบบนี้นะครับเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทุเรียนที่อายุ5ปีนะครับ5ปีเดือนพฤษภาเดือนหน้านี้นะครับให้ผลผลิตมาแล้วเป็นครั้งที่3นะครับครั้งแรกติดดอกออกมามีผลอยู่ 3-4 ผลนะครับแล้วเมื่อปีที่แล้ว 13 ผลปีนี้ก็ติดมาเยอะนะครับ อาการที่เป็นแบบนี้นะครับก็เกิดจากนะครับความไม่สมบูรณ์ของต้นนะครับปล่อยให้ เพลี้ย กินยอด เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับ ใบก็เลยเกิดเล็กแล้วก็บิดนะครับ ส่วนการเล็กแล้วก็บิดเนี่ยไม่ได้เกิดจากเพลี้ยอย่างเดียวนะครับที่ ใบเล็กใบบิดนะครับไม่ค่อยเหมือนใบไม่มี ธาตุอาหารอยู่ข้างในเนื่องจากใบไม่มันนะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็ใบใหม่ผลิตขึ้นมาได้ไม่ดีพอนะครับ เขาสูญเสียอาหารนะครับ ไปเลี้ยงลูกนะครับก็ มีอาการปลายใบไหม้ ขาดน้ำ ให้น้ำน้อยช่วงทำดอกนะครับเพื่อเราจะเอาดอกนะครับ การพ่นยาเพื่อรักษาเขานะครับ พ่นยาเราอาจจะพ่นยาถูกต้อง หรือไม่ถูกต้องบ้างนะครับแต่เวลาเราพ่นเนี่ยบางทีไปเจอจังหวะอากาศร้อนนะครับตอนพ่นเนี่ยไม่ร้อนอาจจะพ่นแต่8 โมง 9 โมงครับแต่ยาที่พ่นบางทีมันเยอะเกินนะครับมันก็มาไหลอยู่ปลายใบก็มาเกาะอยู่ปลายใบนะครับก็เป็นสาเหตุให้ใบไหม้ได้ ถ้าต้นเขาไม่มีลูกนะครับ ไม่เสีย อาหารไปเลี้ยงผลผลิตนะครับต้นเขาก็จะแข็งแรงดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นต้นนี้เป็นทุเรียนที่อายุประมาณ3ปีนะครับ ออกผลผลิต มันก็เลยทำให้ต้นมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ส่งผลมาที่ต้นเขานะครับ ว่าเราเอาผลผลิตของเขาแล้วเราให้อาหารเขาไม่เพียงพอเราฉีดยาเราบำรุงเขาไม่ดีพอนะครับเขาก็จะมีอาการโรคต่างๆนะครับเป็นเชื้อรามีมอดเจาะนะครับ ทำให้ต้นเขาโตไม่ทันเพื่อนเนื่องจากเขาเป็นลูกหลายรอบนะครับ ตรงนี้ก็ประจวบกับตอนเนี้ยปีเนี้ย อากาศมันร้อนมากเราก็กลัวต้นมันจะโทรมมันจะตายไปอีก เราก็ให้น้ำเยอะเกินไปนะครับก็ทำให้ลูก บิดเบี้ยวนะครับขึ้นทรงไม่ค่อยสวยนะครับ ตรงนี้ส่วนข้างบนนะครับตัวนี้ก็แต่งลูกไปแล้วนะครับ1รอบนะครับแต่ยังแต่งไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวอีก3วันนะครับ4วันนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งให้ขาด ต้นเนี้ยน่าจะแต่งออกได้อีกประมาณสัก10ผลนะครับจะเอาไว้ประมาณ15ผลพอถ้าเอาไว้เยอะนะครับมันก็ ต้นก็จะโทรมกว่านี้ถึงเราจะได้ลูกขายลูกก็ไว้เยอะลูกก็จะเล็กนะครับ2โล2โลครึ่ง3โลนะครับแต่ถ้าเราไว้น้อยลูกต้นก็จะไม่ค่อยโทรมแต่ลูกจะใหญ่ไปถึง4โล4โลครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับให้น้ำอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับวันเว้นวันบ้างวันเว้น2วันบ้างนะครับแล้วแต่ไม่สม่ำเสมอ ตรงนี้นะครับแตกใบอ่อนมานะครับ ก็ลูดทิ้งได้เลยนะครับ พอเขาแตกใบอ่อนตามนี้นะครับอาหารก็ ที่ปลายใบนะครับก็จะส่งมาเลี้ยงถ้าเราไม่เอาออกนะครับก็มาเลี้ยงตามกิ่งต้นนี้ถือว่าโทรมมากเลยนะครับดูครับตามลำต้นนะครับมีท่อน้ำเลี้ยงแตกแล้วก็มอดเจาะนะครับต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราจะไปแต่งกิ่งตอนนี้ออกเลยหลายๆกิ่งไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องเอาไว้เอาอาหารที่อยู่ในใบนะครับส่งมาเลี้ยงผลผลิตก่อนนะครับถ้าเรายิ่งตัดเขาออกตอนนี้เยอะนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกใบอ่อนเยอะ ช่วงนี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับใบอ่อนที่แตกออกมานะครับมันก็จะเล็กนะครับไม่ใหญ่แล้วก็แตกน้อยครับเพราะว่ากำลังเขาไม่ดีถูกลูก ดูดอาหารเข้าไปนะครับก็ทำให้ใบเล็กก็เป็นผลดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ตรงนี้ก็จะฉีดแมกนีเซียมนะครับ ทำให้แก่ไวขึ้นนะครับหรือท่านใดจะกดใบก็กดนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันกดไม่ทันแล้วของเรา ข้างบนมันก็แตกเยอะแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ใบที่เป็น ใบจุดสาหร่ายนะครับตัวนี้ก็ พอใบแก่ๆแล้วครับเขาก็จะร่วงหล่นไปนะครับถ้าเกิดเราอยากให้ใบสวยนะครับใบแบบนี้นะครับเราก็พ่น พวกคอปเปอร์แดงนะครับนอดอกก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็พ่นสัก 3-4 ครั้งนะครับมันก็จะหายไปนะครับใบแก่ก็จะร่วงไปใบใหม่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่เรียกว่าฟิวซาเรียมนะครับ ครับตัวนี้นะครับเกิดมาจากเพี้ยไฟนะครับที่ใบหยิกๆเมื่อกี้ที่หล่นไปนะครับแล้วก็เกิดจากการขาดธาตุอาหารรองต่างๆนะครับธาตุอาหารเสริมต่างๆนะครับคือบางทีเราใส่ปุ๋ยสมมุติว่าเราใส่สูตร16ครับเราใส่จริงแต่ว่าจุลธาตุนะครับต่างๆเวลาเราใส่ปุ๋ยไปมากๆนะครับมันก็มาไม่ครบครับเพราะว่า บางตัวมันมากเกินมันก็ไปกดอีกตัวหนึ่งครับเราก็เลยต้องมีการหว่าน ธาตุอาหารเสริมอาหารรองแล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ ธาตุอาหารรองนะครับที่เราหว่านนะครับก็จะเป็นยิปซัมนะครับที่เราใส่ไปแต่บางทีการใส่นะครับมันก็ แล้วแต่สภาพความสมบูรณ์ของต้นนะครับที่จะมีความสามารถดูดไปได้แค่ไหนนะครับ เช่นต้นนี้ครับเราก็หว่านเท่ากับต้นอื่นเลยเท่ากับต้นที่มีลูกต้นอื่นแต่ด้วยความสามารถของเขาที่เขาเป็นลูกเร็วเกินไปเราไว้ลูกเขาเร็วเกินไปครับ แล้วเราก็ ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเป็นพิเศษที่จะให้เขาฟื้นทันต้นอื่นนะครับเนื่องจากเขาช่วงปีแรกๆนะเขาเป็นอยู่แค่ต้น2ต้นครับ ก็เลยไม่ได้สนใจก็คิดว่า เดี๋ยวมันก็ฟื้นเพราะว่าเป็นแค่3ลูก4ลูกนะไม่มากแต่มันส่งผลครับเพราะว่าในช่วงที่เขาติดผลผลิตอยู่นั้นเขาไม่มีการเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ ก็ส่งผลให้ต้นเขาแคะแกนได้
พี่นัทคะถ้าเกิดว่าเราเก็บผลผลิตแล้วต้นเขามีโอกาสที่จะตายไหมคะพี่นัท
ถ้าขนาดนี้ไม่ตายครับ ถ้าเกิดว่าโทรมกว่านี้มีโอกาสตายได้แต่ถ้าระดับประมาณนี้ครับไม่ตายเพราะว่า1ใบเขายังเยอะอยู่ครับ แล้วก็ต้นเขาก็ยังสาวแล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นปัญหาอะไรเราก็ ปรับปรุงแก้ไขนะครับเดี๋ยวรอลูกเขาโตกว่านี้อีกหน่อยนึงครับเราก็จะทำการ ใช้ ฮิวมิกนะครับ มาหว่านนะครับให้ลูกเขาพ้นระยะอันตรายก่อนนะครับหว่านเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมาให้เต็มที่นะครับเพื่อ สะสมอาหาร ให้เขาเอาไว้ใช้ในลูกหรือว่าการเติมอาหารเข้าไปที่ใบอ่อนใบเพชลาของเขานะครับ พอใบเขาแก่แล้วเขาก็จะเป็น โรงครัวนะครับที่ เอาไว้เลี้ยงลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้นะครับมันก็ เล็กเกินไปนะครับ3ลูกนะครับแต่ก็จะลองเอาไว้ดูก่อน
กิ่งนี้ก็ถือว่าพอดีเลยใช่ไหมคะถ้าเกิด3ลูก
ปกติถ้าผมเคยเลี้ยงครับ2ลูกจะสวยกว่าครับ
อ๋อค่ะ
ครับ3ลูกเดี๋ยวมันจะดูดกันเป็นบิด เนี่ยครับต้นเป็นแผลเยอะนะครับต้นนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็คือท่อน้ำเลี้ยงมันแตกครับรักแร้เน่า ก็ได้ทำการคว้านแล้วแต่ว่า เราไม่ได้ทำเองนะครับก็ใช้ลูกน้องครับเขาก็ทำได้เพียงเท่านี้ แล้วก็เอายาแต้มมอดมันเจาะเข้าไปนะครับ เราก็ รักษาจน มอดตายไปหมดแล้วนะครับ
ใช้ยาตัวไหนรักษาคะพี่นัท
อันนี้ก็ใช้ เมทาเล็กซิลครับผสมน้ำ ทานะครับแต่ว่าอันนี้ทามานานแล้วครับประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับมันก็แห้งไปหมดแล้ว บางทีก็ปูนแดงครับไม่ใช่เมทาก็ปูนแดงเลยทา
ปูนกินหมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับปูนกินหมากก็ใช้ได้ครับผสมน้ำให้ข้นๆหน่อยแล้วก็ใช้มือหรือใช้แปรงก็ได้ครับทาท่านใดที่ปลูกทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมีต้นทุเรียนแบบผมเนี่ยสภาพเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนออกลูกประมาณ4 ปี 4 ปีครึ่งนะครับถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับผมแนะนำให้ ทำการ ตัดทิ้งก่อนเลี้ยงต้นใหม่เอาไว้ปีหน้าให้สมบูรณ์ครับถึงท่านจะได้ลูกปีนี้ไปแต่ว่าผลผลิตที่ได้มาครับมันก็จะส่งผลให้ทุเรียนของท่านนั้นโทรมลงไปอีกปีต่อไปท่านก็จะยังไม่ได้ทุเรียนที่ดีพอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับควรจะเอาดอกออก เลี้ยงต้นให้แข็งแรงให้สมบูรณ์เต็มที่นะครับแล้วเราไปเอาปีต่อไปเลยครับ30ผลแบบนั้นเลยจะดีกว่าครับ
พี่นัทแนะนำสักกี่ปีดีคะถ้าเกิดจะเอาไว้ผลครั้งแรก
ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่รีบนะครับอย่างน้อยขอ4 ปีขึ้นครับ
4 ปีขึ้นนะคะ
ใช่ 4 ปีขึ้นแต่ถ้าบางท่านไม่โลภมากนะครับเอาไว้ได้นะครับ อายุ3 ปีครึ่ง3 ปีถ้าท่านอยากจะไว้แค่3 ลูก4 ลูก5 ลูก10 ลูกตามขนาดต้นนะครับแล้วท่านมีความสามารถที่จะ เขาเรียกว่าฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวได้นะครับก็ สามารถเอาไว้ได้ลองทำดูได้ครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีความสามารถพอก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆแล้วก็พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะครับก็รีบแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยแล้วก็รักษาใบให้มันสวยงามให้มันสะสมอาหารนะครับเรียกว่าการทำใบนะครับให้มันกลับไปเหมือนเดิมนะครับถ้าเราทำได้ไวนะครับมันก็จะทำให้ทุเรียนเราไม่โทรมนะครับ
ช่วงนี้พี่นัทให้ปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินตั้งแต่เราคุยกันครั้งที่แล้วยังไม่ได้ให้อีกเลยครับเพราะว่ามันก็เพิ่งประมาณ10ยังไม่ถึง10
ค่ะ
วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เพิ่งให้15 5 20ไปครับแล้วก็ลูกก็ฉีด15 5 20ไป1 ครั้งครับ เดี๋ยวอีกประมาณ น่าจะ2 วันนะครับจะมีเวลา จะทำการ ฉีดทางใบอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟเยอะมากเลยครับ อันนี้ดูต้นที่ไม่สมบูรณ์ดูต้นที่เป็น โรคมีอาการ ไม่สบายแล้วกันนะไม่สบาย มีอาการอ่อนแอนะครับใบที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่ไม่ว่าสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ที่ไหม้เนื่องจากการขาดน้ำปุ๋ยเกิน น้ำไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยยาที่เราฉีดพ่นเข้าไปนะครับทำให้ใบก้านนะครับถ้าฉีดมากเกินไป วิธีการแก้ไขนะครับสภาพนี้นะครับมีเชื้อราร่วมด้วยนะครับตรงนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเราคงไปแก้ไขอะไรเยอะไม่ได้แล้วเพราะว่าใบเขาจะหมดอายุแล้วนะครับก็ต้องรอเลี้ยงใบใหม่ออกมานะครับตรงนี้นะครับ เป็นเชื้อราแบบนี้นะครับ อันนี้ ใช้ ไดฟิโคนาโซนบวกโพพิโคนาโซนนะครับเป็น1รอบนะครับ ถ้าท่านใดเป็นนะครับรอบที่2นะครับไดฟิโคนาโซนนะครับบวกออกซิสโตบินนะครับได้อีก1รอบหรือ2รอบนะครับฉีดห่างกันอยู่ประมาณ5วันครั้งนะครับ ประมาณ2ครั้งนะครับแผล ตรงที่ลามตรงนี้นะครับมันก็จะแห้งไปนะครับก็จะไม่ลามอันนี้เราก็ฉีดนะครับแต่ว่าเราฉีดพ่นแต่มันไม่ทั่วนะครับมันก็มีบ้างถ้ามันหายแล้วนะครับมันจะหยุดมันจะแห้งเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ฉีดไม่โดนนะครับมันก็เป็นแบบนี้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ฉีดยาอะไรเลยนี่เขาจะผลัดใบไหมคะพี่นัท
มัน ผัดใบครับมันก็จะลามไปเรื่อยๆมันก็ผัดใบส่งผลให้
อ๋อ
ไม่มีอาหารนะครับเพราะว่ามันร่วงหมดไม่มีอาหารไปเลี้ยงลำต้นสุดท้ายกิ่งก็จะลามแห้งเข้าไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นฟิวซาเรียมครับเนี่ยครับก็ใช้ยาตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ ตัวฟิวซาเรียมนี่เกิดจากอะไรนะคะพี่นัท
เกิดจาก เพี้ย จักจั่นเพี้ยไฟนะครับเข้าไปทำลายกิ่งมันแล้วเกิดกิ่งแห้งนะครับและเชื้อพวกนี้ครับมันมีอยู่กับต้นทุเรียนทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับมันก็ เหมือนกับมากับอากาศมันก็มาติดกันนะครับปลิวมาติดกันมันก็เกิดทำให้แห้งตายเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับสารอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อ โพพาโมคาบ ไฮดรอกไซด์นะถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อมานะครับแต่ว่า <laughs> ซื้อมาน้อยเกินนะครับก็ยังไม่ได้ลองฉีดพ่นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาลองฉีดให้ดูนะครับวันหน้า ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่เท่ากันนะครับแต่ว่า ต้นจะสมบูรณ์กว่าต้นนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งเป็นลูกแค่2ครั้ง ครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ปลูกมาพร้อมกันนะครับกับต้นที่โทรมเมื่อกี้นะครับที่มีเชื้อรามีโรคเข้านะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ สภาพแวดล้อมนะครับเขาอยู่เป็นกลุ่มก้อนกันนะครับไม่ได้อยู่ในช่องว่างที่โดนความร้อนมากเกินไปนะครับช่วงที่เราทำดอกนะครับ ใบก็จะไหม้แค่แถบเดียวนะครับไหม้ไม่มาก อันนี้นะครับอาการที่เป็นนะครับก็มีบ้างนะครับเพราะว่ายาที่เราพูดมาเมื่อกี้นะครับพวก copper นะครับเราไม่ได้ฉีดเลยนะครับเพราะว่าก็เพิ่มต้นทุนนะครับเราก็ไม่ได้ฉีดเราก็ฉีดแต่ราตัวอื่นนะครับ แบบนี้แต่มันก็เป็นไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็เกิดมาจากความชื้นนะครับหรือเกิดมาจากเราฉีดพ่นอาหารทางใบแล้วก็มันกินไม่หมดนะครับแล้วมันเกิดความชื้นนะครับรามันก็มากิน ตรงนี้นะครับก็เป็นต้นรุ่นเดียวกันนะครับก็มีอาการ ต้นเป็นแผลบ้างนะครับเล็กน้อยแต่ว่าลูกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับต้นนี้ก็ถือว่าติด พอใช้ได้เลยอันนี้ผมตัดออกเลย
พี่นัทคะ ตอนนี้ระยะเขากี่วันแล้วคะผล
รุ่นนี้นะครับประมาณ40วันแล้วครับ อันนี้ก็ใบอ่อนก็มาแล้วนะครับเริ่มมาแต่ว่ามาเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากแล้วก็เพี้ยกินไปบ้างแล้วเราก็ฉีดแมกนีเซียมเข้าไปช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะแก่เร็วขึ้นนะครับ
ผลผลิต รุ่นนี้เราจะได้กินผลสุกช่วงเดือนไหนคะพี่นัท
น่าจะประมาณมิถุนาครับปลายๆ
เดือนมิถุนา
ครับ
ปีนี้ราคาทุเรียนนะคะโอ้โห ถือว่าราคาดีเลยนะคะ
น่าจะ300กว่าอยู่ไหมกระดุม
กระดุม300ถึง350
ครับ
หมอนทอง270ถึง280
ครับแล้ว
ก็จะเป็นรุ่นแรกๆเนาะ
ใช่ อันนี้ก็น้ำเหมือนจะเยอะไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เรามีต้นใหญ่ด้วยทุเรียนเราไม่เสมอกันครับมีหลายขนาดโตไม่พร้อมกันนะครับบางทีให้ต้นให้น้อยเกินไปไอ้ต้นใหญ่ก็ไม่พอกิน อันนี้ก็ดูก็จะเยอะเกินไปครับอาจจะต้องแต่งออก
ถ้าช่วงนี้ฝนตกจะมีผลกับลูกทุเรียนไหมคะพี่นัท
ผมว่าตกช่วงนี้ทุเรียนโตดีนะครับถ้าเกิดว่าเราทำต้นมาสมบูรณ์ใบเยอะนะครับไม่แตกใบอ่อนนะครับก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่า สังเกตดูนะครับฝนตกแต่ละรอบนะครับทุเรียนมีความลูกมีความสดใสขึ้นเยอะเลย
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ถือว่าทำยากเลยนะคะ
โอ้ปีนี้ร้อนจัดนะครับอากาศร้อนว่าปีที่แล้วก็ยากแล้วนะครับ ปีนี้ยิ่งยากกว่าอีก มันร้อนมากครับถ้าเราไม่ให้น้ำทุเรียนนะครับเราก็กลัวมัน ต้นมันจะโทรมนะครับเดี๋ยวมันก็จะตาย
อย่างโคนต้นช่วงนี้หญ้าอย่างนี้เราก็ตัดอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับต้องตัดอย่างเดียวบางทีก็ฉีดยาก็ได้ฉีดรอบๆนอกครับข้างในก็ตัดเอาครับช่วงนี้ก็สามารถคุมเอาความชื้นได้แล้วครับเพราะว่า ทุเรียนก็จะเข้าระยะที่จะปลอดภัยละจะไม่ค่อยหล่นละ ระยะนี้มันจะไม่ค่อยหล่นละ
อันนี้สร้างเม็ดแล้วนะคะ
ใช่ครับอันนี้40-45 วันแล้วครับ
ลูกอ่อนเราเอาไปทำอะไรกินได้บ้างคะ
<laughs> ไม่ได้ครับเก็บไปดมเล่น
<laughs>
<laughs> ครับ
เอาไปต้มซุป
ครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากประมาณ70 วันนะครับ60-70 วันไปแล้วนะครับมันจะโตไวมากเลยครับพอถึงช่วงนั้นแล้ว
ค่ะ
ต้นที่มันสมบูรณ์นะครับใบมันจะไม่ค่อยไหม้ครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหาถึงมันจะมีลูกเยอะแต่ด้วยความที่ทั้งต้นใบเขาเยอะครับอาหารเขาเยอะก็เลี้ยงลูกได้นะครับสังเกตดูต้นที่เราทำ ที่เรา เปิดคลิปมาทีแรกนะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็ จะ มีปัญหาเรื่อง กิ่งเล็กกิ่งลีบใบเล็ก ใบเป็นโรคนะครับต้นเป็นโรคส่วนต้นนี้มันสมบูรณ์ครับลูกก็เยอะไม่แพ้กันกับต้นนั้นนะครับประมาณ40ลูกนะครับ ลองมาดูลูกของมันครับขั้วก็จะใหญ่นะครับ ลูกทรงก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับ5ภูเป๊ะ
ไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันรู้สึกว่าทุเรียนเขาโตไวจังมากเลยนะคะ
ครับมาวันนั้นฝนยังไม่ตกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาโดนฝนแล้วครับลูกเขาก็จะสดใสขึ้นเขาก็จะสลัดลูกคัดลูกไปในตัวนะครับแต่ข้อเสียก็คืออันนี้ครับ ถ้าใครทำใบมาไม่ดีนะครับแล้วแตกใบอ่อนนะครับมันจะทำให้ทุเรียนใบร่วงแต่ว่าถ้าทุเรียนของท่านใดนะครับที่ทุเรียนใบหนานะครับการแล้วฝนมาแล้วแตกใบอ่อนแบบนี้นะครับก็เป็นข้อดีนะครับ ก็เดี๋ยวพอใบเริ่มกลางนะครับเราก็เติมอาหารให้เขาไปนะครับเพื่อให้เขาเก็บใบเก็บอาหารไว้ในใบใหม่นะครับไปเลี้ยงลูกช่วงที่ใบเขาเข้มแล้วก็จะอยู่ประมาณช่วงประมาณ100 วันครับ
ลูกของเขาในระยะนี้มีการฉีด อาหารเสริมต่างๆให้เขาไหมคะพี่นัท
ผมก็ยังฉีดแค่ครั้งที่แล้วอยู่นะครับก็ฉีด15 5 20 แคลเซียมโบรอนนะครับ
ค่ะ
ก็จะฉีดอยู่แค่นี้แล้วก็ยาฆ่าแมลงยาลา อันนี้เขาก็มีดอกรุ่นใหม่ออกมานะครับแต่ก็ไม่เอาแล้วครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นหมอนทองซะส่วนใหญ่เลยนะคะ
ครับ
ผลผลิตปีที่2ใช่ไหมคะพี่นัท
อันนี้เป็นปีที่2ครับแต่บางต้นที่เปิดหัวมาทีแรกเป็นปีที่3 สังเกตดูครับต้นที่เราเอาลูก
แต่บาง ค่ะ
ไม่เร็วเกินไปเราปล่อยให้ต้นเขาโตนะครับเนี่ยต้นเขาจะไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ต้นเขาจะไม่โทรมด้วย แต่ถ้าเราเอาเขาเร็วครับเราเห็นแล้วเราเอาไว้ทีแรกครับดีใจเราก็ จริงๆเราไว้ได้นะแต่ว่ามันได้ไม่เยอะแล้วเราก็ต้องไปเติมอาหารคืนให้เขาเยอะเพราะว่าอายุเขายังน้อย เราแค่หัดให้เขาเป็นลูกนะครับเราไว้สัก 2-3 ลูกครับให้เขาหัดเลี้ยงลูกเพื่อเตรียมตัวในการเลี้ยงลูกในปีต่อไปจะดีกว่า แล้วบางคนนะครับปลูก3 ปีไว้ลูกเนี่ยมันต้อง จริงๆมันต้องเป็นคนที่เข้าใจทุเรียนนะครับต้องขึ้นมามืออาชีพละส่วนบางคนที่ไปปลูกแล้วฟุกมันออกมานะครับแล้วก็ไปเอามันไว้แล้วก็ไม่รู้จักวิธีฟื้นต้นของมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้ทุเรียนอายุสั้นครับ
สังเกตว่าลำต้นเขาจะโตกว่าต้นแรกที่เราเปิดคลิปมากๆเลยนะคะ
ครับ นี่เดี๋ยวมาดูต้นที่โตกว่าทางด้านนี้ครับอันนี้ก็จะโตกว่าต้น ทุกต้นเลยนะครับอันนี้ก็ให้ลูกเป็นปีที่2ครับอายุ5 ปีเหมือนกันนะครับ เดือนหน้านี้พฤษภาคือ5 ปีเต็ม ต้นนี้เป็นต้นเสริมรากนะครับ3 รากนะครับ
ถ้าเสริมรากก็จะยิ่งต้นลำต้นเขายิ่งจะโตกว่าไม่เสริมรากนะคะ
ครับ ครับ ครับผมอันนี้5 ปีก็ลูกตอนนี้ที่ติดต้นอยู่ก็ประมาณ90 ลูกนะครับ แต่ว่าคงจะไว้จริงๆอาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก40 หรือ50แค่นั้นนะครับก็ไม่กล้าเอาเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นทุเรียนที่สมบูรณ์นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าท่านใดนะครับเลี้ยงทุเรียนไว้แล้วนะครับอยากให้ทุเรียนเป็นลูกสวยงามนะครับมีคุณภาพดีต้องเลี้ยงให้ต้นสมบูรณ์นะครับแล้วถึงให้มีผลผลิตนะครับถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับออกผลผลิตมาออกดอกมานะครับถ้าท่านอยากจะเอาไว้ก็ มันอดไม่ไหวจริงๆนะครับ3 ลูก5 ลูกนะครับเอาไว้ได้แต่ถ้าท่านไว้เยอะนะครับกับทุเรียน4 ปี 5 ปีนะครับต้นไม่สมบูรณ์แล้วไว้20 30 40 ลูกนะครับทุเรียนของท่านนะครับจะ โทรมมากอายุจะไม่ค่อยยืนนะครับ ถ้าท่านอยากให้ทุเรียนท่านมีอายุยืนยาวนะครับเป็น 20-30 ปีนะครับควรจะทำต้นให้ดีก่อนนะครับ ทุกปี ถึง ควรเอาไว้ลูกเยอะนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี แม้แต่ทุเรียนต้นที่เคยให้ผลผลิตที่ดีแล้วนะครับ แต่ ปีต่อไปต้นมันโทรมนะครับ ท่านฟื้นต้นมาไม่ทันนะครับ ท่านจะไปฝืนเอาเยอะเหมือนเดิมก็ไม่ได้ครับ ท่านต้องถอยการไว้ผลผลิตลงนะครับ จากที่เคยไว้ 30 ลูกเนี้ย แล้วถ้าต้นท่านไม่สมบูรณ์ท่านจะไปดัน 30-40 อีก มันจะทำให้ทุเรียนท่านอายุสั้นลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านฟื้นต้นไม่ดีปีต่อไปท่านก็ควรลดลงนะครับ จาก 30 เหลือ 20 หรือ 15 นะครับ แต่ถ้าโรคลงนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ ท็อปลงโคนนะครับ ลงต้นนะครับ ต้นเป็นแผลต้นเน่ามีน้ำเยิ้มเยอะนะครับ ท่านควรจะรักษาให้หายก่อนด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ พอฟื้นมาดีแล้วนะครับ ท่านถึงค่อยกลับไปเอาผลผลิตใหม่นะครับ แต่ถ้าท่านฟื้นต้นไม่ได้นะครับ แล้วท่านไปฝืนเอาไว้นะครับ ทุเรียนท่านก็จะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับ แล้วมันก็จะตายไปนะครับ เดี๋ยวไปดูโดยรวมทางด้านหลังทางด้านนี้นะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงรวมๆของปีนี้นะครับ ก็จะสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าหญ้านะครับสังเกตดูนะครับ ตั้งแต่ฝนมารกมากนะครับ แล้วเราเองก็ทำไม่ทันนะครับ ก็ขอปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ จนกว่าจะมีแรงงานเข้ามาช่วยทำทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ แค่รดน้ำกับพ่นยาก็ไม่ทันแล้วนะครับ มีแค่ประมาณสัก 10% นะครับ ที่ไม่ติดลูกเลย เนี่ยครับ
กิ่งเขาถือว่าโอเคเลยใช่ไหมคะต้นนี้พี่นัท
ครับก็กิ่งแต่ว่าวันนี้ไว้ต่ำไปหน่อยครับ เราเห็นมันใหญ่แต่แรกแล้วเราไม่ได้ตัดออกนะครับ ทีนี้มันชันขึ้นเนี่ยก็สามารถไว้ผลผลิตได้
ค่ะ
แต่ทรงแบบนี้ครับ มันจะมีปัญหาเรื่องแสงสว่างนะครับ เรื่องแสงแดดนะครับ ที่จะเข้ามาช่วย กำจัดแมลงช่วยไล่แมลง แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อรานะครับ ป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ เดี๋ยวปีนี้เขาจะแต่งให้มันโป่งขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ติดลูกเป็นปีที่2นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก30 30 40นะครับ เดี๋ยวก็จะแต่งขาดแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็ลูกเท่ากระป๋องนมแล้วครับ แต่ก็มีเป็น รุ่นนี้มันจะเป็น2รุ่นครับไม่พร้อมกัน บานต่างกันประมาณ10วันนะครับ7-10 วัน อันนี้ก็จะเป็นแปลงโดยรวมของเรานะครับ มันก็จะมีใบไหม้บ้างนะครับ ด้านแดดบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3นะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เราทำใบนะครับทำใบทำดอกนะครับ สะสมอาหารเพื่อที่จะเอาดอกนะครับ อันนี้ก็เป็น โดยรวมของเรานะครับ ก็รกๆแบบนี้นะครับ คงจะไม่ได้ตัดหญ้าไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าทำไม่ทันนะครับ ก็ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ทุเรียนก็มีอยู่ประมาณ200ต้นนะครับ ปีนี้ก็ จะพยายาม เลี้ยงไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าติดไม่ดกมากนะครับ บางต้นติดประมาณ20ลูก15ลูก แล้วบางต้นก็ลูกไม่สวยนะครับ อาจจะมีแอลมีเบี้ยวบ้าง มีเป็ดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันติดน้อยนะครับ ปีนี้ก็จะเก็บมันเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้เป็น ขายถูกหน่อยก็ไม่เป็นไรครับสักโลละ100อะไรเงี้ยครับ ก็เอาไว้เป็นค่าปุ๋ยค่ายานะครับ ครับท่านใดนะครับที่ทำสวนคิดจะทำสวนทุเรียนนะครับก็ดู ประเมินนะครับประเมินความสามารถของเราเองก่อนว่าเรามี เวลา มี ความรู้มีความสามารถประมาณไหนนะครับ ถึง ลงนะครับลงมือปลูกเพราะว่าการปลูกทุเรียนนะครับ1นะครับต้องมี น้ำพร้อมก่อนเลยอันดับแรก2พอมีแหล่งน้ำแล้วก็มีดินที่ดีหรือมีการเตรียมดินที่ดีถ้าดินเราไม่ดีเราต้องมีความเข้าใจนะครับมีการวางระบบน้ำมีเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็ ความรู้ต่างๆนะครับมันสามารถศึกษาได้ครับตอนนี้ก็ใน YouTube ก็ได้หรือว่าไปดูตามสวนที่ท่านมีความมั่นใจนะครับหรือดูจากบริษัทต่างๆนะครับที่เขา ประสบความสำเร็จสวนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ก็เรียนรู้ตามนั้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เก่งเองแต่ที่สำคัญนะครับสวนทุเรียนเนี่ยใครคิดทำสวนทุเรียนนะครับต้องมีเวลาให้กับเขานะครับหรือถ้าท่านไม่มีเวลาท่านก็ต้องมีผู้ช่วยที่ไว้ใจได้นะครับที่พอมีความรู้หรือ บอกสอนได้แนะนำได้ ไม่เถียง ไม่รั้น ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ท่านมีโอกาสปลูกทุเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ คลิปนี้ผมก็มี สิ่ง ต่างๆนะครับที่มาบอกเรื่องโรคนะครับ เรื่องยา แล้วก็แมลงต่างๆนะครับอย่างของผมตอนนี้นะครับ ตอนแรกมันออกใบอ่อนมาไม่มากนะครับก็ ไม่อยากฉีด อาหารเข้าไปให้มันเปลืองนะครับก็เลยปล่อยให้ เพี้ยจักจั่นมันกินนะครับก็ใบบิดไปเกือบหมดสวนนะครับเกือบหมดแปลง ก็ถือว่า ช่วยลด ปริมาณ ใบอ่อนที่มาแย่งน้ำเลี้ยง ของ ลูกทุเรียนไปนะครับและหลังจากนี้นะครับก็จะทำการ ฉีดพ่นอาหารให้ลูกทุเรียนนะครับเพราะว่า อากาศร้อนมากนะครับ ซึ่ง บางทีถ้าเราไปฉีดหรือเราไม่ให้ อาหารทางใบเลยนะครับบางทีทุเรียนเขาเครียดนะครับเขาไม่สามารถดูดอาหารจากทางดินขึ้นไปเพียงพอนะครับ เราก็ต้องช่วยเขานะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ มืดแล้วนะครับมี ปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนหรือปลูกทุเรียนไม่ขึ้นนะครับ ผมจะ มีคำแนะนำให้ได้ดีกว่าการ สร้างดอก สร้างผลผลิตนะครับเพราะว่าของผมเองก็ เพิ่งทำมาแค่ 8-9 ปีนะครับยังไม่มีความชำนาญมากพอเหมือนกับทางจันทบุรีนะครับส่วนการปลูกของผมนะครับผมก็ พาเพื่อนๆนะครับ หรือพาลูกค้านะครับ ของผมก็ปลูกจากคนที่ปลูกไม่ขึ้นนะครับ ก็มีการปลูกให้เจริญเติบโตแล้วก็สำเร็จมาพอสมควรนะครับ ถ้าท่านใดปลูกไม่ขึ้นนะครับ ปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ดินอะไรนะครับ ใช้น้ำแบบไหน เตรียมแปลงแบบไหนนะครับ ก็ มาที่สวนผมได้นะครับ ผมจะพาเข้าไปชมนะครับ แล้วก็พาไปดูสิ่งต่างๆนะครับ ที่ท่านไม่เคยรู้ที่ท่านหรือท่านรู้แล้ว แต่ท่านอาจยังไม่มั่นใจ หรือบางทีท่านก็อาจจะรู้มากกว่าผมทำได้ดีกว่าผมนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือมาให้คำแนะนำกับผมได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อีกอันนึงครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาหาผมนะครับ ผมก็ ช่วยนะครับ ช่วยแนะนำเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> ช่วยโทรมาล่วงหน้าหน่อยนะครับ สัก 2-3 วันนะครับ เบอร์โทรผมก็ 0863833061 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0969626986 นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้